สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการใช้ node MCU โดยใช้ node MCU ผ่าน WiFi Hotspot มือถือกันนะครับผม
ขั้นแรกนะครับเราก็ มาเลือก WiFi ที่เราจะใช้ครับ วันนี้เราใช้เป็น WiFi ของมือถือนะครับ ก็คือ Hotspot นะครับ เราก็เลือกเข้ามาเลยนะครับ Connect เข้ามาเลย นี่มันเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาดูที่โค้ดนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยน SSID ตรงนี้นะครับ ให้เป็นชื่อ WiFi ที่เราใช้นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยน password ตรงนี้นะครับ เป็นรหัส password ที่เราต้องใช้เข้านะครับ ส่วนโค้ดก็มีตามนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดนี้ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เราลองมา compile ดูนะครับว่าผ่านหรือเปล่านะครับ พอ compile ผ่านแล้วนะครับ เราก็มาอัปโหลดเลยนะครับ เราก็ต้องใช้เวลารอนิดนึงนะครับ เราก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ พออัปโหลดเสร็จแล้วเราก็มากดที่ Serial Monitor นะครับ นี่ครับมันก็ จะได้ IP มานะครับ พอได้ IP ตัวนี้มาแล้วเราก็ มาลองปิงดูนะครับว่า อุปกรณ์ 3 อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ ก็คือ Node MCU และคอมพิวเตอร์และ มือถือของเราที่ปล่อย Hotspot นะครับ ว่ามันเชื่อมต่อกันได้หรือเปล่านะครับ เราก็มากดตามนี้เลยครับ RUN เราก็ลอง ปิงเข้าไปเลยนะครับ เราก็ดูนะครับ IP ของเราได้อะไรมานะครับ เราก็ enter เลยนะครับ เราก็มาสังเกตดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ 4 แล้วก็ 4 มันจะเท่ากับ 0 นะครับ อันนี้คือ อุปกรณ์ 3 อุปกรณ์นี้ก็ จะสามารถเชื่อมต่อใช้งานกันได้ทั่วถึงแล้วนะครับ ส่วนการต่อ ตัวนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ มีสาย USB เสียบเข้ากับตัว node MCU นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอจบ คลิปนี้ไว้ณตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ